สวัสดีครับพบกับผมเทวาพาลุยนะครับ วันนี้ก็จะย่างปลาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกินนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปย่างปลาดีกว่า ครับวันนี้ก็ไปตลาดมานะครับ ไปเจอปลาแข้งไก่จะเอามาย่างแล้วก็ปลากระเบน หนังนะหนังนี่มันแข็งมากเห็นแปลกๆก็ลองซื้อมาดูนะครับผมเนี่ยชิ้นใหญ่เลยนะชิ้นนี้กิโลกว่า นี่หนังหนามาก เขาบอกว่าคนสมัยก่อนทำ กระบุ้งถูไม้แล้วก็ใช้หนังปลากระเบนนี้นะเอาไปตากแห้งมันจะแข็งเขาบอกว่านะ เขาเรียกกระเบนหนังไม่เคยกินนะครับเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมก็จะไปย่าง เราไปล้างน้ำก่อน นี่ครับพริก เองนะปลูกเอง มันผมเรียกว่าดีปลีเนี่ยดีปลีขี้นกครับผม เป็นภาษาใต้นะว่าดีปลีขี้นกนะครับดีปลีขี้นก หรือว่าพริกชี้ฟ้าเม็ดเล็ก มันจะเม็ดมันเล็กมากแต่ว่ารสชาติเผ็ด เผ็ดสุดๆนี่ที่สุกๆก็แดงเลย เดี๋ยวจะเก็บไปทำน้ำจิ้มนะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดจะกินกับปลาย่าง โอเคเดี๋ยวผมเก็บพริกก่อน ตอนนี้ก็เอาขึ้นย่างแล้วนะครับ จะเอาไปล้างทำความสะอาดอะไรเสร็จเอา ตัวใหญ่นะ นี่ โอ้ยร้อนจะปิดจะปิด ตัวขนาดหน้าแข้งเนี่ย โอ้ยขนไหม้ด้วย ฐานแรงด้วยฐานไฟมันแรงไฟมันแรง เดี๋ยวก็จะทำน้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดกินครับผม ย่างกินก็เพื่อเอาชีวิตรอดนะ เพราะว่าคนเราก็ต้องกินนะกินเพื่ออยู่รอด วันนี้ไม่มีคลิปที่ว่าตอนหาเพราะว่า <laughs> อันนี้มันเป็นปลาทะเลนะครับ ไม่ใช่ว่าปลาน้ำจืด ตอนนี้ก็พลิกแล้วนะครับผม เริ่มไหม้แล้วเพราะว่าผมใส่ถ่านไฟไปเยอะเกล็ดไม่มันหนาด้วย ไม่ไหม้หน่อย ให้มัน ไม่ไหม้จะได้ไหม้เกล็ดมันจะได้สุกถึงชั้นใน ไอ้ปลากระเบนนี่แข็งมากเลย ไอ้ดูหนัง นี่ที่เขาว่าหนังทำกระบุ้ง แข็งนะหนังหนาหนาโอ้โหเนี่ยดูหนังดิดูเล็บผมก็ดำปี้ ดำปี้แล้ว เดี๋ยวก็ไม่นานก็สุกเพราะว่าถ่านไฟผมใส่แรงมาก เดี๋ยวผมจะไปทำน้ำจิ้มก่อน ขณะรอกว่าปลาจะสุกนะ นี่ครับ เราก็มาตำนะ นี่ ผมก็ไม่รู้ผมเพิ่งทำครั้งแรก นะกินเป็นก็ต้องตำเป็น นี่ครับผม กินเป็นต้องทำเป็นนะน้ำจิ้มซีฟู้ดผมไม่รู้ว่ากินได้ไหมก็ลองดู <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ตำก่อน โอ้ นี่มันจะกระเด็นนะ นี่กระโดดด้วย นี่มวลสารทั้งนั้นเลย ค่อยๆตำนะ เดี๋ยวกระเทียมกระโดด มันไม่มีขา มันกระโดดได้ นี่เห็นไหมไปแล้วมันกีบ นี่ก็มีรากผักชีด้วย โอเคเดี๋ยวผมตำก่อนครับ ตอนนี้ผมก็ตำละเอียดแล้วนะครับก็ถึงขั้นตอนที่เรา เอามาผสมกัน เดี๋ยวผม ตักออกไปผสมก่อนนะ นี่ครับ ตอนนี้น้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ฝีมือเหมือนกันนะผมเนี่ยอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปดูปลากันต่อ ไม่แล้วปลาย่างผม อุ้ยหนังมันหนานะ มัน ตัวมันจะไม่สุกถึงด้านในอ่ะ ไอตัวใหญ่นี่ก็สุกแล้วนะ คิดว่าสุก โอ้ย นี่ครับตอนท่อนนี้ยังไม่สุกเลย เดี๋ยวก็ใกล้จะได้กินนะเพราะว่าไฟแรงด้วย ครับตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะสุกแล้วพร้อมเสิร์ฟนะครับผม ข้าวอะไรก็พร้อมแล้ว นี่มาดูเนื้อปลากัน ด้านนอกก็จะไหม้นิดๆหน่อยๆเดี๋ยวผมจะชิมดูก่อน อร่อยมากนะครับ ตอนนี้ก็สุกแล้ว แล้วก็ กินได้นะจะดูไม่ไหม้นะครับ แต่ว่าเป็นเกล็ดของมันนะ นี่ครับผมน้ำจิ้มซีฟู้ดครั้งแรกของผมการทำนะ ก็อร่อยนะครับ ไม่ว่าแกล้งอร่อยอร่อยจริงๆ ถ้าผมถามคนที่เขาทำเป็นนะ ก็เลยศึกษาเขา นี่ฮะ เกล็ดมันหนามากครับ เนี่ย เป็นเกล็ดเป็นหนังมันนะครับ แข็งด้วยนี่ เขาว่าแข้งไก่เพราะว่าเกล็ดมันเหมือนกับแข้งไก่ ทีนี้ก็มาดูปลากระเบนนะ นี่ครับ โอ้โหดูหนังครับนี่ หนามากเลย โอ้มีไขมันด้วย มันไปกินที่ไขมันก่อนนะ นี่ จิ้มแล้วน้ำจิ้มนะจุ่มลงไปเลย อร่อยมากครับผม ปลาแข้งไก่มันจะมีรสชาติหวานกว่าปลากระเบนนะครับ ปลากระเบนมันจะได้กลิ่นหอมกว่า หอม แต่ปลาแข้งไก่จะหวานกว่า ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ กินเพื่ออยู่นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ เป็นปลาทะเลก็ไม่ได้ออกไปหาไม่มีคลิปตอนหานะครับผม ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะลงคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะชีวิตประจำวันนะครับผม อยู่บ้านก็ หากุ้งหอยหาปักหาปลาอะไรกินอย่างเงี้ยครับผม ครับแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมโอเคครับผมกินต่ออร่อย